Porsche ประเทศไทยแถลงข่าวฉลองครบรอบ สามสิบ ปี เผยโฉม Porsche รุ่นพิเศษ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง carrera GTS thirty Year Porsche Thailand Edition ซึ่งเป็นคันแรกและคันเดียวในโลก โดยในปี สองห้าหกห้า นะครับ Porsche ประเทศไทย โดย เอ เอ เอส Group มียอดจองรถ Porsche กว่า สองพัน คัน โตขึ้นกว่าเดิมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าปีนี้นะครับจะสามารถทำยอดเติบโตสูงเป็นประวัติการณ์ของบริษัท โดย Porsche นะครับได้ประกาศเตรียมจะเปิดศูนย์บริการ Porsche ในไทยเพิ่มอีก สาม สาขานะครับ โดยจะมีสาขากัลปพฤกษ์ สาขาบางนา และสาขาพัทยานะครับ และเพื่อเป็นการฉลองความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะครับ Porsche จึงเผยโฉมรุ่นพิเศษนะครับที่ถูกออกแบบและตกแต่งโดยตัว Porsche Exclusive Manufacture นะครับ โดยตัวรถนะครับโดดเด่นด้วยดีไซน์ชั้นเลิศนะครับของตัวถังที่มี เจ็ด สีพิเศษนะครับจาก Paint to Sample พี ที เอส ประสาน เจ็ด สีในหนึ่งเดียวนะครับ โดยทั้ง เจ็ด สีนะครับก็จะมีสีเหลือง สีชมพู สีเขียว สีส้ม สีฟ้า สีม่วง และก็สีแดงนะครับ ซึ่งเป็นการสะท้อนสัญลักษณ์ตามแต่ละสีประจำวันนะครับ นอกจากตัวสีนะครับที่มีความพิเศษแล้วนะครับ ตัว Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง carrera GTS thirty Year Porsche Thailand Edition นะครับ ยังมีการติดตั้งสัญลักษณ์ thirty Year Porsche Thailand Edition บริเวณเสา B Pillar นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีการตกแต่งนะครับวัสดุสีดำเงา Gloss Black ไม่ว่าจะเป็นบริเวณช่องดักอากาศทางด้านหน้า ขอบกระจกประตู ชิ้นส่วนตัวถังทางด้านข้าง ชิ้นส่วนตัวถังทางด้านท้ายรถ รวมถึงครอบกระจกมองข้าง ในส่วนของตัวล้ออลลอยนะครับเป็นล้ออลลอย Central Lock นะครับเป็นลายของตัว Turbo S ขนาด ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว มีการตกแต่งพ่นสีเป็นแบบ two-tone นะครับตัดกันระหว่างสีดำกับสีตัวถังรถ คาลิเปอร์เบรกนะครับจะเป็นสีดำ และอีกหนึ่งความพิเศษนะครับสำหรับรุ่น thirty Year Porsche Thailand Edition ตัวนี้นะครับก็คือจะมีสีธงไตรรงค์นะครับมีสีแดง สีขาว สีน้ำเงินนะครับตั้งบริเวณฝากระโปรงด้านท้ายตัวรถนะครับ ส่วนตัวโลโก้ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับก็ถูกออกแบบมาใหม่นะครับเป็นสีรมดำเงาพิเศษ โดยรถสปอร์ต Porsche รุ่นพิเศษคันนี้นะครับจะถูกนำไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ Porsche Museum ที่ประเทศเยอรมัน ซึ่งในงานนะครับก็มีการนำรถรุ่นพิเศษมาโชว์ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว สามห้าหก ตัว เก้าหกสี่ Turbo นะครับซึ่งเป็นรถยนต์ Porsche คันแรกที่ทาง เอ เอ เอส นะครับนำเข้าสู่ประเทศไทยอย่างเป็นทางการ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง เอส เก้าหนึ่งแปด Spider Carrera จี ที เก้าห้าเก้า เอส เก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera อาร์ เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม อาร์ เอส รวมถึง เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera Speedster ทั้งนี้นะครับเพื่อร่วมฉลองครบรอบ สามสิบ ปี Porsche ประเทศไทยนะครับ Porsche ได้นำเสนอ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera GTS thirty Year Porsche Thailand Edition จำนวนจำกัดเพียง สามสิบ คัน ซึ่งจะทำการเปิดตัวในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ซึ่งจะจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สอง เมษายน ณ Impact เมืองทองธานี และสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารด้านยานยนต์ ขอบคุณครับ